สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Fernperty นะคะ วันนี้เฟิร์นจะพามาทำเล็บกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปจัดสวนกันนะคะ วันนี้เฟิร์นมีจัดสวนข้างบ้าน เป็นสวนที่เฟิร์นไว้สำหรับสต็อกสินค้าของเพจนะคะ หรือเป็นสวนที่เก็บต้นไม้นั่นเอง เป็นสวนข้างบ้านเล็กๆค่ะ บ้านเป็นทาวน์โฮมนะคะ มีพื้นที่ข้างบ้านเล็กๆ ที่สามารถเก็บต้นไม้ได้ เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะไปจัดสวนข้างนอกกัน แต่ก่อนไปนะคะ วันนี้เฟิร์นมีของเล่นใหม่ วันนี้เฟิร์นสั่ง ตัวสติกเกอร์ทำเล็บมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราแปะเล็บแล้ว และทีเนี้ย มันจะอยู่ได้นานไหม แต่ปกติ เฟิร์นชอบทำเล็บทาสีทำเล็บอยู่แล้ว แต่มันจะอยู่ไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีลืมใส่ถุงมือเวลา ทำดินต้นไม้ สีก็จะหลุดไปหรือร่อนไป จะเล็บจะไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน วันนี้นะคะ ลายที่เลือกนะคะ ก็จะ เป็นลายนี้ ก็จะเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้คือลายที่เลือกนะคะ มันมีหลายลายมากเลยค่ะที่สั่งไว้ แต่เราจะเลือกลายนี้ เพราะว่าเราจะทำต้นไม้กลัวมันหลุด ก็เลยจะเอาลายนี้ อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปจัดสวนกัน วันนี้ว่าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่า เราจัดแล้วเราติดแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้นะคะก็เป็นลายที่เราเลือกนะคะ เราจะมีมุมให้เราฉีกอยู่ตรงนี้ โอ้ย ได้แล้ว อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะคะ ก็จะ เหมือนเขาทำ dropship กับประเทศจีนนะคะ มันก็เลยส่งมาช้านิดนึง ใช้เวลาเกือบ3อาทิตย์นะคะ กว่าจะได้มา อันนี้เดี๋ยวเราแปะกัน 1 2 3 4 5 5 ถ้าเอาอันนี้มาแปะอันนี้มันจะได้ไหม เดี๋ยวเราลองดูก่อน อันนี้คือเราแปะไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ เราก็ใช้ตัวตะไบที่เขาให้มานะคะ ค่อยๆขูดทิ้งนะคะ เฟิร์นชอบทำสีเล็บมากเลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่กับเฟิร์นไม่ได้นานนะคะ เพราะว่าด้วยที่ว่าอาชีพของเฟิร์นคือต้องทำต้นไม้อะค่ะ เวลาคลุกดินหรืออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้ใส่ พอเราขูดแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะติด ถือว่าติดได้ดีอยู่นะคะ สั่งมาในราคาแผ่นละ10 บาท ถือว่าถูกกว่าท้องตลาดนะคะ บางที่ เพราะบางที่ก็ลายที่เราลายมันแก่ไปอะค่ะ เราจะหันหน้าเข้าหน้าออกดี ต้องออกใช่ไหม อย่างนี้เราก็ ค่อยวางนะคะ จุ๊บ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ตะไบเหมือนเดิมเลยค่ะ ตะไบทิ้ง อันนี้ถูกแล้วนะคะ ก็จะลักษณะนี้ เห็นไหม น่ารักดีค่ะ กวนลายกวนๆดี เดี๋ยวเฟิร์นขอติดให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่นะคะเราก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ น่ารักมากเลย กวนๆ เดี๋ยวเราลองเอาผ้าเปียกลูบกันดูเนาะ เอาผ้าเปียกหมดแล้ว อันนี้เป็นอันที่เอาออกมาแล้วนะคะ เราก็จะผ้าลูบๆดูก่อนนะคะ เพื่อไล่อากาศที่ตอนเราติดแล้วเราไม่ได้ไล่อากาศ พูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย จะเห็นหลายๆคลิปว่าจะพูดไม่ค่อยถูก อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จะน่ารักอย่างนี้ ชอบมาก เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำสวนกันนะคะ สวนก็อยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวเราจะไปทำกัน ไปค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปทำสวนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แดดเริ่มออกแล้ว อันนี้เป็นสวนที่ เราทำต้นไม้ เป็นสต็อก เล็กๆนะคะ ไม่ได้เก็บมาสักพักใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะมาเก็บแล้วจัดใหม่กัน อันนี้นะคะก็จะรกมาก ไม่ได้มีเวลาออกมาดูเลย ส่วนใหญ่ออกมาก็คือจะจัดแพ็คของแค่นั้นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะต้องทำกันเยอะเลยค่ะ ด้านบนจะเป็นแคนตัสนะคะ จะใส่พลาสติกคลุมไว้เพราะช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวเราจะมาจัด กัน อันนี้ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้จะไว้พวกไม้กลางแจ้ง ตอนนี้ต้นไม้จะที่ร้านจะน้อยนะคะ เพราะว่า หาของมาขายได้ยากค่ะช่วงนี้ ข้างบนเราจะไว้แต่แคนตัส ส่วนข้างล่างเราจะไว้พวกไม้มงคลไม้ที่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็จะมีบอนไซนิดหน่อย นี่จะเป็นบอนไซ เพราะว่าข้างบนจะไม่ค่อยรดน้ำอาทิตย์หนึ่งรดทีค่ะ ที่ปิดไว้เพราะว่าฝนตก อันนี้ต่อจากคลิปที่ยังไม่ได้จัดนะคะ จะเห็นว่ามันสะอาดขึ้นมากเลย ดูเป็นระเบียบขึ้นมากเลย อันนี้จะเป็นโซน โรงเพาะนะคะโรงเพาะก็จะมีหลังคาเหมือนกัน เป็นโรงเพาะแคนตัสค่ะ เป็นโรงเพาะโรงชำ อย่างพวก ปราสาทนางฟ้าอย่างนี้นะคะแล้วก็พวกต้นอื่นๆที่เป็นโรงชำ แล้วก็เป็นโรงรักษา ก็จะมีพวกไม้ที่อยู่ในร่ม แล้วพวกอโกนิมา อันนี้ก็จะเป็นแคนตัสที่เราไม่ได้ขายนะคะเป็นไม้เก็บ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ก็จะเป็นมอสยังไม่ได้จัด นี่ก็จะเป็นพวก โหลจัดทาราเลมนะคะ แล้วก็เป็นพวกกระถางญี่ปุ่นกระถางทั่วไป ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นมีเมล็ด มันจะเรียบร้อยกว่าเมื่อวานเยอะเลย ส่วนเล็บนะคะ ก็ได้ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่มี คืออยู่ไม่ได้ เราคุ้ยดินนะคะ ก็เลย ทำให้ตัวเล็บหลุดออกไป ค่ะแล้วเราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ